ค่ะครัวบ้านไทรน้อยนะคะ ตรงจะเป็นร้านกาแฟนะคะนั่งชิลๆแล้วแต่ใครถ้าจะเข้ามาก็ต้องนั่ง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยหมู่บ้านอาดีกรุ๊ป
รอคิวนะคะ ต้องรอคิวนิดหนึ่งคนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์นะคะคนจะเยอะรถ จอด แนะนำว่าให้วนรถไปจอดด้านหลังร้านนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนคาเฟ่โซนร้านกาแฟนะคะเนี่ย ก็นั่งชิลได้ นี่นะคะ คนนั่งรอคิวเยอะมาก นี่แล้วก็ลงมาที่ สวนโซนสวนนะคะ ข้างหลังมีที่จอดรถวนไปจอดข้างหลังนะคะโซนนี้ก็จอดได้จอดอ้อมรอบรอบครับ รอบร้านได้เลยข้างหลัง เพราะข้างหน้าที่จอดรถน้อย ไปแล้วเรือไปแล้ว นี่นะคะ ครัวไทรน้อยครัวบ้านไทรน้อยนะคะ รอเรือพนักงานเสิร์ฟรอเรือมารับ อาหารไปส่ง นี่คนปล่อยเรือ ไปแล้วไปแล้ว เขาจะไปทีละโต๊ะทีละโต๊ะครั้งละโต๊ะนะคะ